สวัสดีค่ะ 3000 สาวๆถามมาว่าเราจะรู้ได้ยังไงถ้าฝรั่งจริงจังกับเราจริงๆ กฎตายตัวไม่มีนะคะว่าจริงจังมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะบางคนมันแกล้งจริงจังได้ อันนี้ it's someone can pretend to be real, to be sincere to the lady can, right? เพราะฉะนั้น <laughs> เราไม่สามารถบอกตายตัวได้ แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็จะมีแหละว่า ทีนี้การแกล้งทำนะคะ การเสแสร้งแกล้งทำเนี่ยมันจะทำได้ไม่นาน มันจะมีจุดถ้าเราเป็นคนคุยด้วยนะ เราจะรู้แหละ คุยด้วยหรือมาแล้วมาเจอเราจะมองออกค่ะ
Reason why.
แกบอกว่าถ้า6 เดือนคุยกัน6 เดือนแล้วเนี่ย ยังไม่มี plan ยังไม่อยากจะมาหาหรือไม่มาหาเลยอะไรเงี้ย ยังไม่มาเลย ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยหรือว่ายังไม่อยากมาเลยอะไรเงี้ย แกบอกว่านั่นคือเป็นโอกาสที่จะไม่มาเลยก็ได้ เพราะถ้าคนปกติจริงจังจริงใจจริงๆ 6 เดือนนี้6 เดือนนี้มาได้แล้วแกบอก6 เดือนนี่มันโอกาสไม่มากไม่น้อยเกินไปคือ6 เดือน 6 months.
If a man can't, if he likes you enough, he will find a way to come. 6 months, a year, he will come.
Okay.
He doesn't come after 6 months to a year,
What about 3 years?
forget it. Walk away. Run away. Don't waste your time.
แกบอกว่าถ้าฝรั่งจริงจังจริงๆนะอยากคบเราจริงๆนะชอบเราจริงๆนะเราบอกเขาจะทำทุกอย่างที่จะมาหาเราเนี่ยภาย6 เดือนแล้วทำงานถ้าเลยไปก็ไม่เกิน1 ปีแกบอกงี้เพราะช่วงนี้มันติดโควิดนะแต่ตอนนี้มันมาได้แล้วไงแกบอกว่าถ้า2 ปีไปแล้ว forget it <laughs> ลืมไปเลย
Stuck on that bus going north,
อ่า
you'll never know who's on the other bus going the other way. You got to get off the northbound bus, get on the bus going the other way,
โอ เค
and see who's there.
โอเคเดวิดพูดถึงเรื่องรถสายใต้สายเหนืออีกแล้วแกบอกอย่าขึ้นรถผิดแต่ก็เหมือนที่แกเคยพูดอะ <laughs> อย่าขึ้นรถผิด ถ้าขึ้นรถผิดต้องลงกลางทางอ่ะ ถ้าไม่ลงก็จะนู่นอ่ะ ไม่ถึงที่หมายเพราะเราขึ้นผิดคัน ขึ้นรถผิดคันค่ะ จะไปทางใต้จะไปเหนือเชียงใหม่ไปขึ้นรถสายใต้ไปนครศรี <laughs> ไปชุมพรพังงานราธิวาสไปทางนู้นไปเลย ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง ไม่ถึงเชียงใหม่เพราะขึ้นรถผิดคัน ไปขึ้นรถสายใต้ แต่จะไปสายเหนืออ่ะแกบอกว่าให้ลงกลางทาง ให้ตื่นแล้วก็ เฮ้ย ผิดคันเว้ย ผิดคันเว้ย <laughs> จอดจอดจอดฉันจะลง <laughs> ประมาณนั้น <laughs> พี่เบนบอกพี่เหรอ พี่ขึ้นรถผิดคันใช่ไหม ลงกลางทาง พี่นี่ไม่ได้ลงกลางทางเขาถีบพี่ลง <laughs> พูดเล่นพูดเล่นในหัวเราะถีบพี่ลงกลางทางดูสิเนี่ย ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลย ถีบเราลงซะงั้น <laughs> พูดได้ตลก <laughs> ก็ลงกลางทางนะคะ ถ้าขึ้นรถผิดคัน สมมุติตอนนี้คุยกัน2 ปีแสดงเราขึ้นรถผิดคัน2 ปีเนี่ยไม่เคยมีแฟนมาหาเลยนะคะ ขึ้นรถผิดคัน เอ้าทีนี้พอเราตื่นขึ้นมาเฮ้ยรู้แล้ว เอ๊ะมันนานไปแล้วนะ มันดูเหมือนจะไม่ใช่แล้วดูแล้วมันแปลกๆนะ2 ปีแล้วยังไม่มาเลยนี่แสดงว่าเราตื่นแล้ว พอเราตื่น <laughs> She said she liked what you said. She said that's exactly what she is before a guy talked for 1 and 2 months, I think 1 year until 2 months, and he just said to her, "Oh, I'm not gonna come." <laughs>
If he likes you enough, really likes you, he will come and he will find a way. If he hasn't come in 6 months, maybe if in a year he's not coming.
Okay.
Period. I guarantee he won't.
You can give a year minimum.
A year if you're willing to wait.
Minimum.
I say no, but if you're willing to wait, no more than a year.
Okay.
If a year, give up, go find, get on that other bus and find that guy who really will come.
Okay.
6 months, any guy who can come can afford to come in 6 months.
Okay.
If he can't come in 6 months, maybe you don't really want to meet him anyway.
ได้ยินไหมคะ
They should be able to come and spend a couple weeks
<laughs> สวัสดีค่ะ น้องเบลล่า Couple weeks, yeah.
after 6 months.
And some guy just tell the ladies, "Oh, I'm too busy with my job. I have no vacation at all." So that lie, right?
Then in a year, he's going to have more vacation.
Uh-huh. Because normally they have 2 weeks.
Sometimes they get so much a year, and then the next year, find out when they get more vacation.
Okay. ใค่ะพูดจริงถูกจริงถูกทุกอย่าง Really, really like what you say นี่ <laughs> I said exactly. I said what you say is true.
I know it's true. <laughs>
<laughs> I know it's true. อย่างเดวิดบอกนะคะ แกบอกว่าให้6 เดือน ถ้า6 เดือนยังไม่มา แกบอกว่าถ้าสาวๆทั้งหลายเนี่ย เต็มใจที่จะรอไปอีก แกบอกว่าไม่เกิน1 ปี คุณรอไปเถอะ ถ้าเลย1 ปีไปแล้ว แกบอกว่าถ้าเต็มใจจะรอนะ ก็รอไป แกบอกถ้าเป็นแกให้6 เดือน แต่ว่าถ้าสาวๆเต็มใจจะรอรอไป ถ้าเกิน1 ปีไปแล้ว อย่าหวังแกบอก forget it <laughs> ไม่มา พูดถึงในสถานการณ์ทั่วไปนะเราไม่นับโควิดตอนนี้มันเริ่มสถานการณ์ปกติแล้วมาได้แล้ว และ1 เมษายนนี่เขาก็จะเปลี่ยนอีกแบบให้เข้าง่ายขึ้นอีก ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็มาได้แล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันไม่มีข้ออ้างอะไรที่จะไม่มาแล้วอ่ะ มาคุยกันมานาน1 ปี แล้วพอถึงสุดท้ายก็บอกอ้าวเขาไม่มาแล้ว ไม่มาอยู่เมืองไทยก็ไม่มา retire ที่เมืองไทยแล้ว แล้วก็บอกตัดความสัมพันธ์เราหยุดไปเลย แล้วทีนี้ถามเดวิดว่าทำไมผู้ชายทำแบบนั้นที่แกบอกว่ามีสามข้อหนึ่งเขาไม่ได้ชอบจริงอย่างที่เขาพูด ข้อสองเขาอาจจะเปลี่ยนความคิด change his mind เขาจะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนอะไรทุกอย่างไม่มาแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยข้อที่สามอาจจะเจอคนอื่นสามข้อนี้คิด มีสามข้อนี้ Raccoon เจอ raccoon ตายอยู่ข้างทางรถชน ดีใจจังตื่นมาได้ฟังคำแนะนำดีๆจำไว้เลยสาวๆสาวๆสวยๆนะอย่าไปเสียเวลาถ้า6 เดือนยังไม่มีวี่แววเลยนะ6 เดือนยังไม่มีวี่แววยังระเหยลอยลมนะ forget it เราสวยกว่านี้ <laughs> เราหาได้ โอ้โห คนจริงจังมันมีค่ะ มันไม่ใช่ไม่มีเจอทีไรก็เจอแต่คนไม่จริงจังอย่าไปพูดแบบนี้ คนจริงจังที่หาแฟนจริง ๆ มี อย่างพี่คนหนึ่งนะคะ ที่รันรู้จัก3 ปีแล้วค่ะ ไม่มาเลย พอถึงเวลาก็บอกว่างานยุ่ง งานยุ่ง งานยุ่ง งานยุ่งก็อ้างเงี้ย งานยุ่งมาไม่ได้โน่นนี่นั่นเดี๋ยวก็อ้างโควิดอ้าวหมดโควิดไปแล้วตอนนี้ ถามไปถามมาบอกว่าขอเก็บเงินก่อน สรุปแล้วไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ ไม่รู้ว่าไม่มีเงินมาหรือว่าไม่อยากมา แต่3 ปีแล้วค่ะ ไม่มาเลย So 3 years, you think forget it? But he send money every month. What for?
Money doesn't buy anything. Doesn't buy Promises doesn't buy sincerity.
Oh, that's interesting.
In 3 years, that tells right there.
3 years.
3 years he hasn't come, sends money.
But they're still talking every day, send money every month.
Then why can't he come?
He say no time.
Bullshit.
<laughs> Bullshit. <laughs>
He can send money.
Yeah.
You gotta use your head.
แกบอกว่าใช้ สมอง หน่อย
Doesn't come in 3 years, he's never coming.
ถ้า3 ปียังไม่มาแล้วก็จะไม่มีวันมาหรอกแต่ผู้หญิงก็เชื่อใจมั่นใจบอกก็เขาส่งเงินทุกเดือนเขาจริงใจอะไรเงี้ยนะแต่เดวิดบอกว่าการส่งเงินน่ะมันไม่ได้ซื้อความไม่ได้ซื้อคำมั่นสัญญาไม่ได้ซื้อความจริงใจแกบอกว่าส่งเงินใครก็ส่งได้ส่งเพื่อจะให้แบบเพื่อจะให้เราอยู่คุยกับเขาอ่ะ
You can spend a couple hundred dollars a month on talking to a girl on a camera, or you can spend it to somebody who actually wants to talk to him.
Yeah.
Same thing. You're buying the company.
อ๋อแกบอกว่าผู้ชายที่เป็นแบบเนี้ยส่งเงินทุกเดือนแต่ไม่เคยมาหาเลยเนี่ย สัญญาแล้วสัญญาอีกไม่แต่ไม่เคยมาเลยเนี่ยแกบอกว่าเขาแค่ใช้เงิน100 200 ดอลลาร์300 ดอลลาร์แต่ละเดือนเป็นเงินที่แบบมันน้อยๆอ่ะเป็นเงินนิดเดียวนิดหน่อยสำหรับเขาอ่ะแล้วก็ซื้อความให้ผู้หญิงมาคุยด้วย ถ้าเขาไม่ได้เอาเงินส่วนเนี้ยมาให้คุณทุกเดือนเขาก็จะออกไปเหมือนกับว่าไปใช้เงินนี้อะใช้อย่างอื่นอยู่ดีอะแต่ว่าเงินเนี้ยเอามาซื้อเหมือนซื้อความสุขความสุขความไม่ตัวเองเหงาคุยแล้วมีความสุขอะคุยกับสาวๆสวยๆอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างที่รันคิดนั่นแหละเดวิดก็พูดแบบนั้น
Think of it. 3 years of your life,
อืม
never going to get back.
Yeah.
3 years of empty promises. Why? Ask yourself why.
แกบอกว่าใช้สมองถามตัวเองหน่อยว่า3 ปีที่เราใช้เวลาไปเนี่ยเราไม่มีทางได้กลับคืนมานะคะเวลานั้นที่ใช้ไป3 ปีกับผู้ชายที่ไม่ได้คือไม่ได้เหมือนแบบไม่มีวันที่จะมาหาถามว่า why ทำไมเราถามตัวเองที่ว่าเรารอเพื่ออะไรถามเรารอเพื่ออะไรเวลา3 ปีมันจะไม่ได้กลับมานะคะเสียไปแล้ว